เช็คจุดพลาดบ่อยก่อนลงสนาม TGAT1 episode ที่ 3 Episode นี้พี่เกมจะมาว่าด้วย grammar เรื่องหนึ่งที่หลังๆ พี่เกมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกแล้ว แต่ในใจพี่เกมรู้สึกว่าปีนี้มันน่าจะ come back นั่นคือ grammar เรื่อง other groups other groups จะออกอยู่ 4 ตัวหลักๆนะลูกนะ เดี๋ยวพี่เกมจะขอสอน 2 ตัวแรกก่อนเพราะมันคล้ายกันมาก ตัวที่ 1 คือคำว่า other และตัวที่ 2 คือคำว่า others สองตัวนี้เหมือนกันคือเรื่องของความหมายแปลว่าอื่นๆ อีกมากมาย ตัวแรกลูก other มันไม่เติม s แปลว่าต้องบวกนามพหูพจน์จะแปลว่าสิ่งอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น other animals, other foods, other fruits ต่าง ๆ ใดๆ ตัวที่ 2 คือ other เติม s มันเติม s แล้ว แปลว่าหนูจะต้องบวกคำนามอีกไหม ไม่ต้องแล้ว ดังนั้นสรุปง่าย ๆ เลย other บวกนามพหูพจน์ ส่วน other เติม s ไม่ต้องบวกคำนามต่อแล้ว และตัวที่ 3 คือคำว่า another another ลูกแปลว่าอีกอันหนึ่ง อันนี้จุดสังเกตง่ายมาก น้องๆ เห็น an ด้านหน้าป่ะดังนั้น another ค่ะ ต้องบวกนามอะไร เอกพจน์แน่นอน เช่น another friend, another food, another box บวกนามอะไรนะ เอกพจน์ และตัวสุดท้ายคือคำว่า the other น้องๆ สังเกตไหมลูกว่ามันมี the อยู่ด้านหน้า the ใช้กับอะไรนะ นามที่เจาะจง ดังนั้น the other จึงแปลว่าที่เหลือลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักการใช้ของคำว่าที่เหลือเนี่ยน้องๆ จะต้องรู้จำนวนทั้งหมดก่อนว่ามันเหลือเท่าไหร่ เช่น น้องๆ บอกพี่เกมคะหนูเหลือของอยู่ 3 อย่าง ดังนั้น the other จึงบวกนามพหูพจน์ ถ้ามันเหลือแค่สิ่งเดียวล่ะ ก็ the other ก็บวกนามเอกพจน์ หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเหลืออยู่สิ่งสุดท้ายนะคะ ตัวนี้มาแน่ๆ ปีนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่อง other groups ค่ะ บ๊ายบาย.